ครับในวันพืชมงคลนี้ ที่จังหวัดปราจีนบุรีพบในตลอดทั้งวัน ที่ทุ่งนาข้าวริมถนนสายเส้นทางชาวนาทำนากันมากที่สุดของปราจีนบุรีเราก็คือ อำเภอบ้านสร้าง เกษตรกรชาวนาพากันถือฤกษ์ดีเดย์ในวันพืชมงคล พากันหว่านต้นกล้าพบ ตลอดถนนสายบ้านสร้างฉะเชิงเทรา มีสีสันคึกคัก พบเกษตรกรชาวนาพากันหว่านข้าวนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ประกอบในการทำนาทั้งรถไถควายเหล็กรถจอดข้าว โดรนบินในการตั้งโปรแกรมฉีดยาหว่านปุ๋ย ซึ่งที่ผ่านมา ชาวนาประสบปัญหาในเรื่องภาวะต้นทุนการผลิต โดยเฉพาะราคาปุ๋ยที่มีราคาแพงสูงเพิ่มขึ้นเป็นรายวัน ขอให้ทางรัฐบาลในการช่วยตรึงพยุงราคาน้ำมันไม่ให้สูงขึ้น และอุ้มราคาประกันข้าว ในการที่จะขายข้าวให้ได้ราคา มากถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อเกวียนขึ้นไป และพร้อมกันนี้พบที่โครงการพัฒนาสวนพระองค์บันแตนอำเภอบ้านสร้าง ยังเป็นต้นแบบพอเพียง
อันนี้คือทำอะไรคะเนี่ย
หรือเกษตรผสมผสาน
หวานแล้วเหรอ
ในการที่จะเป็นต้นแบบแก่เกษตรกรในการที่จะมาศึกษาดูงานอยู่อย่างพอเพียงในการพึ่งตนเอง ผู้สื่อข่าว รายงานในโอกาสวันพืชมงคลพบตั้งแต่ช่วงเช้า ตลอดถึงเย็นทั้งวัน ตามริมถนน ฝั่งสายบ้านสร้างบางน้ำเปรี้ยว อำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีอันเป็นพื้นที่ที่มีการทำนาข้าวกันมากที่สุดของจังหวัดปราจีนบุรี ต่อเนื่องเข้าถึงรอยติดต่อกันกับจังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่ง ต่าง พากันถือฤกษ์ดีของชาวนาในวันนี้เริ่มทำพิธีหว่าน นาข้าวในวันพืชมงคลนี้พบเกษตรกรต่างพากันหว่านกล้าข้าวทั้งด้วยวิธีมือเปล่าแบบดั้งเดิมการใช้เครื่องพ่นแบบแบบหลัง ส่งผลตลอดถนนสายดังกล่าวมีสีสันคึกคักมีชีวิตชีวาแบบวิถีชาวนากัน พร้อมนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาร่วมในการทำนาข้าวทั้งรถไถควายเหล็กรถจอดข้าวโดรนบินที่ตั้งโปรแกรมหว่านปุ๋ยตลอดเส้นทางดังกล่าวทั้งวัน
ครับ ครับ
ฝนมาเร็วทำให้ชาวนารีบทำเพื่อ ที่จะเก็บเกี่ยวก่อนที่น้ำจะหลากทำให้ข้าวปลาเสียหายที่น้ำหลากมาแล้วก็ บาง พื้นที่ต่ำอาจจะเสียหายครับ
อืม ของกำนันทำเท่าไหร่ครับ
ก็ทำรวมๆกับพวกก็ หลายไร่อยู่เกือบร้อยไร่เหมือนกันครับ
อืมปลูกพันธุ์อะไรกันยังไงครับ
ก็เป็นพันธุ์ข้าวกลางๆไม่ไม่ไม่หนัก
อืม
เกินแล้วก็ไม่เบาข้าวเบาอาจจะ ทำให้ ทนต่อโรคแมลงได้น้อยกว่าเป็นข้าวหนักก็อาจจะเรื่องโรคแมลงอาจจะน้อยหน่อย
อืม ปัญหาเรื่องราคาเรื่อง
เรื่องราคาตอนนี้ ยังไม่คาดหวังก็คาดว่า คงจะเหมือนเหมือน ฤดูที่ผ่านมา ไม่น่าจะสูงแล้วก็ไม่น่าจะต่ำไปกว่านี้แค่นี้ก็ สินค้า ที่ใช้ในทางการเกษตรอย่างเช่นพวกปุ๋ยพวกยาเนี่ย มันขึ้นราคามาเยอะ จน มันมันเหมือนก็จะไม่คุ้มกระทุนที่ลงอ่ะแต่ชาวนาก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ต้องทำกันไป
อืม
เพราะ จะไปทำอย่างอื่นก็ไม่ได้คือหวังที่ว่า ฤดูกาลที่จะเก็บเกี่ยวมันเนี่ยหวังเพื่อ ราคาจะดีขึ้น
อืม ครับผมครับมีเพิ่มเติมยังไงบ้างครับฝากถึงรัฐบาลยังไงบ้างไหมครับ
ก็ ก็อย่างสินค้าประเภทน้ำมันเนี่ย มันเป็นต้นทุนการผลิต ซึ่งต้องใช้หลายๆ อย่างแล้วก็ อย่างพวกปุ๋ยพวกยาฆ่าแมลงเนี่ย มันเป็นต้องใช้คู่กับชาวนาถ้าเราไม่ใช้ตัวเนี้ย มันจะไม่ได้ผลผลิต อย่างเช่นยากำจัดหญ้าหรือยากำจัดศัตรูพืชเนี่ย มันมันจะต้องจะเป็นที่ต้องใช้แล้วราคามันสูงเนี่ยชาวนาก็ จะ ทำให้ทุนสูงอ่ะนะ กำไรอาจจะน้อยหน่อย ครับ
อืมครับแต่เรื่องการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่อะไรต่างๆ ของชาวนาบ้านสร้างเรา มีอะไรยังไงบ้างไหม
เทคโนโลยีใหม่ๆก็อาจจะเป็นการหว่านข้าวเดี๋ยวนี้อาจจะใช้รถหว่านแล้วไม่ต้องใช้คนละชักเริ่มเริ่มมาผลผลิตก็
ปีนี้
ดี เท่ากับคนเนี้ยเป็นการ คือแรงงานชักหายาก แล้วก็อย่างเครื่องฉีดยาเดี๋ยวนี้อาจจะใช้โดรนฉีดยากันเยอะแล้ว ผล ที่ได้รับก็ดีพอๆกับคน แล้วก็
อืม
หาง่าย ครับ
ก็ยังทำทำกันเยอะไหมชาวบ้านสร้างเรานี่ครับ
ก็
ทำนานี่เยอะไหม
ยังทำกันเยอะแล้วก็ส่วนใหญ่ปีนี้ก็เกือบจะแล้วกันหมดแล้วเหลืออีกประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์นะประมาณนี้เนาะ
เตรียมกันก่อนแล้ว
ครับครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับผม
ปีนี้ก็เท่าเดิมอ่ะร้อยกว่าไร่ เท่าเดิม
พันธุ์อะไรครับ
มีกขหกหนึ่งแล้วก็ ตระกูลพัน เอ็ม จี เป็นข้าวแข็ง ที่ทำอยู่
งวดที่แล้วราคาเท่าไหร่ครับผม
เจ็ดพัน
ปีนี้คาดว่ามันจะสูงขึ้นมันจะ
มันพูดยากราคาเรากำหนดเองไม่ได้
ต่ำลง
ถ้าเรากำหนดเองได้มันก็ดีปุ๋ยเขาเขากำหนดได้เขาบังคับเราได้แต่ข้าวเราการขึ้นผลไม่
แต่ตอนนี้ปัญหาปุ๋ยที่ว่ารับไม่ไหวนี่คือยังไง
มันราคาแพงเกิน
เท่าไหร่ยังไงบ้างครับ
จากกระสอบละหกร้อยขึ้นเป็น พันสี่ หรือราคาพันเจ็ดไปแล้วไม่รู้ตอนนี้เราก็บอกไม่ถูก อย่างยูเรียน่าจะอยู่พัน พันห้าพันหกหรือเปล่าไม่แน่ใจจากห้าร้อยกว่าบาทห้าร้อยห้าสิบบาท
อืม
เมื่อเมื่อปีที่แล้วต้นปีปีนี้ขึ้นไปขนาดมันไม่รู้สามเท่า
อืม
น่าจะประมาณสามเท่า
จะได้เตรียมกันล่วงหน้าเนาะทำหว่านอะไรกันเรียบร้อย
หว่านนี่เรียบร้อยแล้วเหลืออยู่นิดๆหน่อยๆหว่านไปแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
อันนี้ เอ่อคุณพี่ชื่อ
ประสิทธิ์ศิลาวงศ์
อายุ
อายุห้าสิบหกปี
เอ่อชาว
ตำบลชาวหมู่สองตำบลบางยาง
บางอย่าง
วันตรงกับวันพืชมงคลทุกปีไหมคะ
ไม่ค่ะแล้วแต่โอกาส
อืม
พอดีปีนี้ น้ำฝนดีอะค่ะ ปีที่แล้วแล้งต้องหวานรอน้ำฝน น้ำในคลองก็ไม่มี ปีนี้
ปกติราคาเท่าไหร่คะเนี่ยขนาดนี้
เท่าไหร่สี่สี่ร้อยกว่าบาท
อันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
ยาฉีดหญ้าน่ะ
ยาฉีดหญ้าและตอนนี้ราคาเท่าไหร่คะ
เกือบพันอ่ะ
จากจากสี่ร้อยกว่าบาทเป็นพัน
จ้ะ
เป็นพันหรือว่าเกือบพันคะ
ก็บางยี่ห้อก็เกือบพันถ้าดีกว่านี้ก็เป็นพัน
แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ขึ้นแล้วถ้าเกิดว่าราคาข้าวไม่ขึ้นหรือยังไงเนี่ยจะทำยังไงกันคะเนี่ยชาวนา
ก็ต้องก็ต้องแบบนี้เรื่อยไปอะค่ะ
ของเรานี่เช่าก็ทำไหมหรือหรือยังไงคะ
ค่าเช่าทั้งหมดอะค่ะ
เช่าก็มีไม่เช่าก็มี
บางเจ้าก็ เท่าไหร่พันห้าสองพันต่อไร่
ถ้าเราไม่ทำล่ะคะถ้าเราไม่ทำนาล่ะ
ค่าเช่า อาจจะไปทำอะไรล่ะคะแก่ป่านนี้แล้วค่ะ
อาชีพดั้งเดิมว่างั้นเถอะ
ค่ะ
ค่ะ และอย่างหนึ่ง
แบบยายสำอางก็ไม่ไหวแล้วค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรคะคุณอะไรคะ คุณคุณพี่ผู้หญิงชื่ออะไรคะ
อ๋อ เจ๊หลอดค่ะ
ชื่อจริงชื่อคุณอะไรคะ
ธนพร
นามสกุลค่ะ
อาริยะยิ่ง
อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ค่ะสี่สิบเก้าค่ะ
พื้นที่ตรงนี้เขาเรียกว่าอันนี้หมู่อะไรคะ
หมู่สามไผ่ชะเลือดบ้านตะแกทึง
อืมค่ะค่ะ
นายพล
ค่ะ
ชื่อพล
ประชุมชน
ค่ะอายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ห้าสิบสาม
อืมแต่อยากแต่เราก็ยังทำต่อนะถึงมันจะแพงแต่เราก็ต้องสู้ใช่ไหมคะ
มันผม ผมก็ไม่รู้จะไปทำอะไรนะครับ
ค่ะ เพราะว่าพื้นที่เรามันเป็น
มันมันก็ต้องทำนาเรื่อยไป
เป็นทำนาอย่างเดียวเนาะทำอย่างอื่นไม่ได้ ค่ะ
ทีนี้ว่าต้นทุนมันสูง
อืม
ราคาข้าวมันก็ต่ำ
มีเจ๊
บ้านสร้างเนี่ยก็มีการทำนา กันเกือบจะครบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับก็เกิดเป็น เหลืออีกไม่กี่ที่ที่ยังไม่ได้ทำนะครับก็ พื้นที่โดยทั่วไปของบ้านสร้างเนี่ย ที่ทำนาอยู่ก็จะเป็นเกือบเกือบเจ็ดหมื่นกว่าไร่นะครับประมาณ เจ็ดหมื่นหกพัน กว่าไร่ที่ ทำนาในบ้านสร้างเลยนะครับแล้วก็เกษตรกรประมาณ สองพันเจ็ดร้อย กว่าครัวเรือนนะครับที่ ประกอบอาชีพทำนาทีนี้ <coughs> ในส่วนของอำเภอบ้านสร้างเนี่ยเราแบ่งลักษณะของการทำนาออกเป็นสองประเภทนะครับ ประเภทที่หนึ่งเนี่ยเอ่อเขาเรียกว่าเป็นปลูกพวกข้าวไม่ไวแสงนะครับเรา เอ่อ ในการปลูกข้าวไวแสงไม่ไวแสงเนี่ยมันถูกกำหนดโดยพื้นที่กับลักษณะของการ บริหารจัดการน้ำนะครับพื้นที่ไหนที่บริหารจัดการน้ำ ได้นะครับเช่นพื้นที่ที่เป็น เขตชลประทานนะครับเขตชลประทานก็จะมีเขตชลประทานบางพวงนะครับกับพื้นที่นอกเขตชลประทานที่สามารถจัดการน้ำได้บางส่วนนะครับ พื้นที่เหล่านี้เขาจะปลูกข้าวไม่ไวแสง นะครับ เป็นปลูกข้าวตามอายุการเก็บเกี่ยวนะครับปลูกตั้งแต่วันที่ปลูกจนถึงวันที่เก็บเกี่ยวเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวันอย่างนี้ครับ เรียกว่าข้าวไม่ไวแสงนะครับปลูกได้สองช่วงช่วงแรกนะปลูกช่วงนี้นะครับช่วงที่กำลัง มีการปลูกอยู่ตั้งแต่เดือนเมษาแล้วก็อาจจะได้เก็บเกี่ยวเดือนเดือนสิงหาคมนะครับช่วงนี้ก็ปลูก เป็น ช่วงที่หนึ่งนะครับแล้วก็ช่วงที่สองก็จะเป็น ช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาไปนะครับ จะเก็บเกี่ยวอาจจะเป็นเดือนกุมภานะครับอันนั้นคือ เป็นลักษณะของข้าวที่เรียกว่าไม่ไวแสงนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็มีการปลูกกันแทบจะทุกพื้นที่แล้วนะครับในในข้าวไม่ไวแสงเนี่ยครับ พันธุ์ที่นิยมปลูกก็จะเป็นพวกพันธุ์เขาเรียกพันธุ์ เอ็ม จี ซี นะครับเป็นพันธุ์ เอ็ม จี ซี นี่จะเป็นพันธุ์ของเอกชนนะครับ หรือไม่ก็จะเป็นพันธุ์กขก็คือพันธุ์ของกรมการข้าวเนี่ยนะครับกขสี่สิบเอ็ดกข สี่สิบสาม สี่สิบเจ็ดนะครับแล้วกขเจ็ด หกสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ดอะไรประมาณนี้นะครับที่นิยมปลูกกันในพื้นที่ครับ อันนี้ก็มีพื้นที่ปลูกอยู่ประมาณสัก หกหมื่นหกพัน กว่าไร่ นะครับ ก็อันนี้เป็นข้าวไม่ไวแสงส่วนอีกข้าวอีกชนิดหนึ่งเนี่ยเป็น พื้นที่ข้าวที่มีความลักษณะเฉพาะนะครับก็ในพื้นที่อำเภอบ้านสร้าง จะมีอยู่ประมาณสักหมื่นไร่ เรียกว่าเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับไม่สามารถบริหารจัดการน้ำได้นะครับพื้นที่เหล่านี้จะปลูกข้าวไวแสงที่ เป็นข้าวน้ำลึกนะครับข้าวน้ำลึกเนี่ยจะปลูกตั้งแต่ประมาณเดือนเมษายนนะครับก็ปลูกกันเกือบหมดแล้วตอนนี้ทำทำนากันหมดแล้วนะครับเขาเกษตรกรที่ทำนาช่วงนี้เขาก็เรียกว่าหว่านรับสงกรานต์นะคือหว่านตั้งแต่สงกรานต์เลยนะครับช่วงนี้ข้าวขึ้นกันเต็มที่แล้วครับเอ่อข้าวไวแสงเนี่ยก็คือเขาจะตอบสนองต่อช่วงแสงนะครับการออกดอกเขาก็จะไปช่วงที่มีข้อ กำหนดมีมีความชัดเจนนะครับซึ่งจะเก็บเกี่ยวช่วงเดือนธันวาคมนะครับ อาจจะต้นเดือนธันวาไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็จะเก็บเกี่ยว อันนี้เรียกว่าข้าวน้ำลึกซึ่งทำได้ครั้งเดียว ครับทำได้ครั้งเดียวมีพื้นที่อยู่ประมาณสักหนึ่งหมื่นไร่ พันธุ์ที่นิยมปลูกก็จะเป็นพันธุ์ขาวบ้านนานะครับเป็นพันธุ์ขาวหลวง เอ่อเป็นพันธุ์เขียวใหญ่ประมาณนี้ครับผมก็ ช่วงนี้ จะบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็คงจะยังไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่เพราะว่ามีการมีนาค่าดีนะครับแต่ที่น่าห่วงก็คือเรื่องของปัจจัยในการผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ปุ๋ยที่
และที่โครงการพัฒนาส่วนพระองค์บางแตนอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีพบนาง ชูศรีศรีสด พร้อมสามีซึ่งอยู่ร่วมในกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียงของโครงการพัฒนาส่วนพระองค์ก็มีการทำนาปลูกข้าวพันธุ์ปทุมทำนาในส่วนของเจ้าของยี่สิบไร่และก็ในส่วนของโครงการเศรษฐกิจพอเพียงอีกสองไร่แปดสิบเจ็ดตารางวาในการทำนานั้นพร้อมๆกับปลูกพืชผสมผสานหลากหลายและเลี้ยงสัตว์ อาทิผลไม้กล้วยเลี้ยงเป็ดไข่เลี้ยงปลาเลี้ยงกบ ปลูกชะอมผักนานาชนิดสวนครัวเอาไว้กิน การทำปุ๋ยหมักไว้ใช้เองไม่ใช้ยาฆ่าแมลงซึ่งที่นี่มีทุกอย่างไม่ต้องซื้อ ยกเว้นซื้อจำพวกน้ำปลา กะปิเกลือเป็นต้น หลังจาก ทำนาทำสวนผสมผสาน เลี้ยงเป็ดเลี้ยงปลาผักต่างๆก็จะเก็บขายที่ตลาดนัดซึ่งตั้งอยู่หน้าโครงการริมถนนสายปราจีนบุรีบ้านสร้างนี่เอง
เลี้ยงกบแล้วเลี้ยงอะไร
ในหนึ่งสัปดาห์
ปลา ปลาอะไรนะ
ขายสามวันได้รายได้ กำไรประมาณ หนึ่งพัน ครั้งละ หนึ่งพัน บาทสามารถอยู่ได้อย่างพอเพียง ซึ่งมีบุตรสาว
เลี้ยงแบบธรรมชาติหรือไง
จบปวสบุตรชายรับราชการเป็น ทหารกะทหารเรือแต่ไม่ต้องไปทำงานอยู่ไกล
กี่วัน ได้กำไร
สามารถทำบริหารจัดการพึ่งพาตนเองได้
หมื่น
ก็ได้นะแจกเขามั่งอะไรมั่ง
อื มเลี้ยงกี่ตัวนะพี่
นี่ฮะห้าร้อยตัว
อืม
ตายตอนที่ปล่อยนะผม ตายไป ร้อยกว่าตัว แต่หัวหน้าเขาให้เขาก็ขายไปเรื่อยๆนะ
อืมโลละ
บางทีก็เจ็ดสิบแปดสิบแล้วแต่
อืมมีเจ้าประจำเหรอพี่
ไม่มีอ่ะ บางทีบางคนก็ โทร เดี๋ยวผมสั่งอีกเดี๋ยวมันไม่หมดสั่งเอาซื้อที่นี่
นี่วันเดียวนะ
อ่า
อันนี้ก็ยกมาเลย
ขายกล้วยขายผัก
หวีเท่าไหร่คะเนี่ย
ยี่สิบ
อืม
ผักสิบบาท
ค่ะ
ห้าบาทตรงนี้
อืม
มีราคาหลายอย่าง มะนาวยี่สิบ
ทำนา
ทำนา พอได้
อืมลงมือลงมือทำยัง
ลงลงมือทำเอง
อืมค่ะ
จะตีจ้างรถเขาตีไง ตีเลนแล้วแต่คราวละบาท
ค่ะ
เนี่ย
ผลผลิตเป็นไงบ้างคะ
ผลผลผลิตนะดีมั่งไม่ดีมั่งหนูมันเยอะ
ขายได้ยังไงคะ
ขายได้ หก หกพันกว่า
อืม
ราคาก็ไม่ค่อยดี
ค่ะ
เนี่ย
แล้ววันนี้เอาอะไรมาขายบ้างคะ
มีกล้วย มีกล้วยมีฝรั่งและ มีผัก
ค่ะ
ผักบุ้ง ชะอมและ ยอดฟักทอง
ของในสวนเราทั้งนั้นเลยไหมคะ
ในของในสวนทั้งนั้น
ค่ะ
และมี แตงกวามีมะละกอ ไอ้ ฟักทองอย่างลูกและหน่อไม้กระเจี๊ยบ
อ๋อ อย่างละนิดอย่างละหน่อย
ครับผม
ค่ะ
เนี่ย
ไหนพี่
หกพัน
อืม
หกพันฝา
ปลูกข้าวพันธุ์อะไรนะ
นี่ปทุมไว้สีไว้เก็บ
อืม
ไว้สีกินเอง
อืม ราคาขนาดนี้พอเพียงไหมพี่
ราคาแบบนี้ไม่ไหวเพราะไอ้ปุ๋ยก็แพง
อื ม อืม
ยาก็แพงอะไรแพงทั้งหมดเข้าถูก
ครับผมครับครับ
แบบเนี้ย
ครับใน พื้นที่พอเพียง ของพี่นี่มีปลูกอะไรบ้างพี่
ปลูกไอ้ฝรั่งกล้วย ไอ้พวก ผักพวกอะไรนิดหน่อยมะเขือพริก นี่
อืมแล้วสัตว์เลี้ยงอะไรบ้าง
มีปลาดุก มีปลานิลปลาเพียนกบ
อืม
มีเป็ดด้วย
เป็ด เป็ดด้วยเนี่ยเป็ดปล่อยธรรมชาติบางทีก็ ไล่ตอนเย็นไล่เข้าล้าวไป
อืม
นั่น
การนำไปจำหน่ายนี่ ขายที่ไหนยังไง
ไอ้ขายน่ะบางทีก็ขายตามบ้านคน ขายตามบ้านคนนะ ไอ้ บางบางทีก็คนเขาก็สั่งทีสามกระบะ สองกระบะกระบะผมก็วิ่งไปส่ง เนี่ยใส่ซาเล้งวิ่งไป
อืมสร้างรายได้เป็นยังไงพี่ดีไหม
ดีพอได้
อืม
ได้
ตกแล้วเดือนละประมาณ
เดือน บางทีนะ สิบ สิบกระบะสิบแผงนี่ก็ ขายบางทีก็พี่สาวเขาเอาไปขายกรุงเทพมั่ง
อืม
ใครสั่งก็ได้ทั้งหมด สั่งนั่น
รวมรายได้ทั้งสวนเราแล้วประมาณเท่าไหร่อะพี่
ประมาณ คร่าวๆนะประมาณ บางทีก็พันฝ่า
อื
บางทีก็หักค่าใช้จ่ายด้วยอะไรด้วย
ม ต่อวันนะ
ต่อวัน
ครับ
หักค่าใช้จ่าย
อืม
ถ้าได้ถ้า ใคร ได้ติดแผงก็ได้พันพวก ผักพวกอะไรเนี่ยขายนิดๆหน่อยๆได้บางทีบางคนก็ไม่ได้ซื้อมั่ง ซื้อมั่งอะไรมั่ง
อืม ก็คือเราไม่ได้ซื้อส่วนใหญ่เนาะก็ทำกิน
อ่าส่วนมากไม่ค่อยซื้อมีแต่ได้คือ
อืม
ไอ้ ชะอม ผักชะอมอ่ะ
อืม
ได้ เพราะว่าวันพฤหัสขายสิบห้าไอ้สิบสามกรัม ขายหมด
ครับ
คนเขาชอบกินธรรมชาติ
อืม
เราต้องห่อใบตอง
อืม
ห่อใบตองให้แล้ว เอาเชือกกล้วยมัด
อืม
เขาบอกถูยอดอ่อน
ครับ
นั่นแหละ
มีคนมาดูงานบ่อยไหมพี่
ไม่ค่อยมีนะมีแต่หัวหน้ามา
อื ม
มามั่งอะไรมั่ง
ครับอันนี้อันนี้คุณพี่อะไรเอ่ย
เอาชื่อเล่นชื่อจริง
ชื่อจริงครับพี่
ชื่อจริงนายทัพทิมศรีสด
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ห้าสิบกว่าห้าสิบสอง
ครับ
ค่ะสองไร่แปดโอ้สองไร่แปดสิบเจ็ดตาค่ะนะนะเขามีแผนมีมีมี
อืม ตามตามแล้วเนาะ
ค่ะ
เป็นพันธุ์อะไรที่ปลูก
ปทุมค่ะไว้กินค่ะ
ไว้กิน
ค่ะปทุมธานีหนึ่งค่ะ
อืม
พันพันปทุม
ค่ะปทุมธานีไว้กินเพราะเพราะเรามีนาอยู่ข้างในไว้ขายยี่สิบไร่ข้างในคือเราขายอย่างเดียวทางโน้นนะคะ
ครับผมเลย ได้ อืม อืม อืมเป็นเป็นไงตอนนี้เขา ได้ขายราคาเท่าไหร่เนี่ย
ข้าวนะคะ
เออจ้ะ
ข้าว ข้าวไอ้ที่ไว้กินน่ะไม่ขายเลย
ไม่ขายเลยอืม
ค่ะแต่ข้าวนู้นเขาได้เจ็ดพันหนึ่งหน้าที่แล้วนะคะ
อืม เออหน้าที่แล้วหน้านี้อะได้
ค่ะหน้าที่ หน้านี้เพิ่งจะหว่านค่ะ
แค่เพิ่งจะหวานบอกเพิ่งจะหวานรับรับพืชบางคนพอดี
ค่ะเพิ่งจะหว่าน วันที่ยี่สิบ ค่ะ
อ๋อ
ประมาณที่ยี่สิบนะคะยี่สิบเมษาเนาะ
อืมอืมอืมโอ้รับรองรับพอดีเลยแต่
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ไอ้แล้วทำให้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 คนเขาได้ดู
ค่ะทำให้คนได้ดูค่ะอยากมาก็มาไม่
อืมใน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 นี้มีอะไรบ้างเป็นตัวอย่างเกษตรกร
ก็มีไอ้ นะกล้วยนะภาษาชาวบ้านพูดไปเพราะ
อืมอืม
<laughs> มีกล้วยมีชะอมค่ะ
อืม
ตะไคร้ มีพุทราแต่ยังไม่เป็นลูก
อืม
ค่ะมีพุทราแล้วก็มีถั่ว พืชผักสวนครัว
อืมอืม
ทุกครบ
อืมครับ
ค่ะเราเราออกจากครัวมาไม่ได้ซื้ออะไรเลยซื้อน้ำปลาชูรสเท่านั้นแหละ
อื
กับเกลือเท่านั้นแหละค่ะไม่ซื้อค่ะ
มไม่ต้องซื้อเลย กินเอง
ค่ะ
เหลือก็ขาย
เหลือก็ขาย
เอาไปขายตรงไหน
นี่นี่ตรงปากซอยเข้าเข้าโครงการนี่ค่ะ
อ๋อใครเป็นคนขายแฟน
จะจะมีแผง แฟนกับลูกค่ะลูกสาวค่ะ
อ๋อเรานี่เป็นฝ่ายอะไรเราเป็นฝ่ายอะไร
ค่ะ
คุณพี่เป็นฝ่ายอะไร
เป็นแฟนค่ะ
ไม่ไม่เป็นเป็นเป็นฝ่ายทำอะไรอยู่ที่บ้าน
ฝะ ทุกอย่าง
ทำทุกอย่าง
ทุกอย่างขอให้เห็น
<laughs>
มีแตงไทยมีมีทุกอย่างค่ะ
อ่าอ่า
ค่ะ คือครบครบวงจร
กบเกือบตอนนี้เป็นไงกบ
มะม่วง กบเพิ่งหมดรุ่นค่ะ
อ๋อปลา
ค่ะ ปลายังอยู่ค่ะปลาดุก
อื
ค่ะปลาดุก
มอืม
แต่ปลาในบ่อมีแต่ปลาในกระชังยังอยู่ปลาในบ่อยังไม่ถึงเวลาจับ
ใช่ เออเป็ดเป็นไงเป็ด
เป็ดมีร้อยกว่าอยู่แต่ว่ามันงดเดี๋ยวนี้ช่วงนี้มันร้อน
อืม อืม ไอ้การทำนาที่แนวของในหลวงตอนตอนในหลวงท่านมา
ของ
เกี่ยวข้าวมาอะไรนี่เห็นไหม
ค่ะ ท่านท่านเน้นปทุมค่ะ
เออเห็นเห็นตอนท่าน
เห็นค่ะเห็นค่ะ
ได้ได้เฝ้าท่านไหมตอนนั้นตอนนั้นตอน
ลูกอ่อน
ลูกอ่อนอืม
<laughs> เข้า จะไปหาท่านก็จะขึ้นเฝ้าพระทหารก็ไล่นั่ง
อืม
<laughs> เข้าใกล้ไม่ได้ประชาชนเนาะ
อืม
ค่ะประชาชนอยากเฝ้าแต่เห็น ท่านไปผ่านซีพี นู่นซีพีทางนู้นนะคะ
อืม อืม
ท่านกับพระเทพมางวดแรกเลยเนาะ
อืม
ท่านมาแล้วก็ เราอยู่ห่างอ่ะเราไม่รู้จักท่าน <laughs> เราอยู่ไกลมีแต่ทหารมีแต่คนสนิทที่เข้าไปเราก็อยู่ไกลๆ
อืม จ้ะ แต่แปลงนี้ก็คือแปลงทำให้ตัวอย่าง
ค่ะ
คนเข้ามาดู
ค่ะ
อ่าอันนี้คุณพี่อะไรครับชื่อ
คุณชูศรีสดค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดแล้วพี่ผู้ชายนี่เป็นคนขายตอนนี้
ค่ะ
ขายที่ตลาดนัดหน้าโครงการ
ค่ะค่ะเข้ามาทางเข้ามาเลย
ชื่อชื่อที่ตลาดนัดอะไรนะตรงนั้น
โครงการสวนพระองค์ค่ะ
เอออยู่ข้างหน้าเลยแกจะขายทุกวันวันไหนแก
ค่ะข้างหน้า สามนัดเลยค่ะอาทิตย์หนึ่ง
เออเอาเอาเอาแกแกรวมอะไรไปขายของแกบ้าง
มีพระหัสอังคารเสาร์ มีทุกอย่างในสวนอย่างละกรรมสองกรรมเราไปหมดของของในสวนเรามะม่วงก็มี
อืม เออเรามีลูกกี่คนคุณคุณพี่
มีสองคนค่ะ
สองคนโตโตยัง
ผู้ชาย ผู้ชายเป็นทหารเรือ
อ๋อเป็นทหารเรือแล้ว
ค่ะเป็นจ่าแล้ว
อ่าอีกคนนึง
คนหนึ่งก็เป็นลูกสาวเพิ่งจบ
อ่า
ปวสแต่ไม่ให้ทำงานหรอกไม่มีคนช่วย
อื
ครับงานเราก็เยอะ
ม
ค่ะ
ครับเรื่องเรื่องพอเพียงนี่มันช่วยช่วยได้มากน้อยไหม
ช่วยได้เยอะเราไม่ได้ควักเงินกันในกระเป๋า
อืมเดือนนึงได้ประมาณเท่าไหร่ได้ได้อยู่
แต่มันก็ไม่คงที่เนาะ
อ่าประมาณประมาณ
ค่ะ ประมาณ นัดละ บางทีนัดละพันนะเอา
อืมอืม
นัดละพันมันสามนัดอาทิตย์หนึ่งอะ
ก็อยู่ได้เนาะ
ค่ะอยู่ได้ค่ะอยู่ได้
อืม
ค่ะอยู่ได้เลย
ต้องประหยัด
เพราะเราไม่มีภาระอะไรลูกก็
อืม
เรียนจบ
แต่ส่วนใหญ่ก็คือไม่ได้ซื้อ
เรา
ซื้อแค่อะไรนะ
ชูรสน้ำปลา
อ๋อ
นั่นแหละเกลือพวกเนี้ยเราต้องซื้อเราทำไม่ได้
อืม อืม
แต่พวกผักทุกอย่างพวกพริกพวกอะไรที่เป็นผักนะเราไม่ซื้อเลยมะรุมเราก็มีมะม่วงก็มีหน่อไม้ก็มีมะพร้าวก็มี
อืม อืม
พริกโหระพาอะไรมีหมด
จ้า
ค่ะ
จ้า โอเคแล้วเรื่องเรื่องทำนานี่ก็ได้ผลผลิตดี
ก็ก็ได้ผลผลิตดีค่ะไว้ไว้กินกินตลอดอ่ะ
อืม อืมอืม
ค่ะไม่ขายเลย
อืมใช่
ไว้กินเพราะเราซื้อโรงสีอยู่ อันนี้โรงสี
อ๋อในโครงการนี่นะ
โรงสีซื้อไว้บ้านนู่น
โอ้
<laughs> เยอะไว้เยอะไม่ได้ของนะมันรกคนมาผ่านเยอะ
อ๋อ
อืมท่านหัวหน้าก็บอกอย่ารกนาอย่ารกนามันเป็นที่ดูงาน
อ๋อต้อง อ๋อต้องดูมา
ค่ะ มีอะไรนั่นเราก็ไป